เดี๋ยวเราจะเข้าสู่ช่วงของจิตอาสา 91 ต้นบุญต้นแบบการให้สนทนากับหลวงตาประพลพัชรธโมเจ้าวาดวัดคำประมงจังหวัดสกลนครนะคะวันนี้หัวข้อเรื่องตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตนค่ะ
91 จิตอาสา ต้นบุญต้นแบบการให้
นมัสการค่ะหลวงตาคะ
เจริญพรคุณกนิษฐาและท่านผู้ฟังทางบ้านทุกท่านจ้า
เมื่อสักครู่คุยกับทางกรมอุตุนิยมวิทยาบอกว่าทำให้อีสานเนี่ยอากาศเย็นนะคะวันนี้เป็นยังไงบ้างคะหลวงตาคะ
ใช่ทั้งฝนทั้งเย็นเลย
ฝนด้วยใช่ไหมคะเจอฝนด้วย
ใช่
โอ้
ใช่
นะคะอากาศแปรปรวนนะคะในช่วงนี้ต้องระวังเรื่องสุขภาพด้วยนะคะหลวงตาคะ
โอ้เรื่องนี้เรื่องใหญ่
สำคัญเลยแหละ
เพราะอะไรรู้ไหม
ค่ะ
โอไมครอนมาเล่นงานในชาวบ้านเนี่ย
โอ้ ที่สกลเหรอคะช่วงนี้ระบาดเยอะเหรอคะ
เรื่อง ใช่
โอ้
ก็แบบว่าอะไรอ่ะ ผมบ้านว่า งานศพงานแต่งงานอะไรต่ออะไรพวกนี้
อ๋อ เขาไปร่วมงานกัน
พอกลับมาละแจ็คพอต แต่นี่
อืม
ยา ฟ้าอะไรโจรต่างก็ต้องแจกแหล่
ค่ะพอไหมคะหลวงตาคะ
ก็เหลืออีกประมาณ 40,000 เมตรจาก 100,000 เมตรนะ
โอ้ เหรอคะโอ้โห เรียกได้ว่า
ยัง
มีนานี่ระบาดกันเยอะนะคะ
เอามันจะพัฒนาสายพันธุ์ให้เจ๋งกว่าอีกนะ
แหม
คือหมายความว่า
ค่ะ
ที่เขาส่งมาเนี่ยเป็นแค่ น้ำจิ้ม ต่อไปก็จะต้องทำใจว่า
โอ้ย
ให้ประชาชนเราต้องเข้มแข็งขึ้น
โอ้โหเหรอฮะพอแล้วมั้งนะคะลบลากับไอโอไมครอนในลบลากับไวรัสโคโรนา19พอแล้วมั้ง <laughs> นี่เข้าปีที่3แล้วนะคะหลวงตาก่อนหน้านี้ที่มันระบาดแรกๆเนี่ยเขาก็บอกว่าเราต้องอยู่กับมันประมาณ 2-3 ปีแล้วก็คิดว่าอันนี้ปีที่3แล้วพอได้แล้วนะคะ น่าจะระบาดอะไรกันนักหนาใช่ไหมคะ
แล้วได้คืออย่างนี้คือตามหลักวิทยาศาสตร์แล้วเนี่ย
ค่ะ
ไอ้เชื้อมันสามารถพัฒนาตัวเองได้ไง มันเพิ่มความเข้มแข็งให้กับตัวเองได้อย่างเซลล์มะเร็งเหมือนกัน
ค่ะ
เซลล์มะเร็งทำไมเราเอาไม่อยู่อ่ะ คือคุณจะเอาเคมีมาขนาดไหนก็แล้วแต่ ขณะที่คุณกำลังทำลายเขาเนี่ย
ค่ะ
เขาก็ต้องสร้างภูมิต้านทาน
เขาหนีตายเหมือนกัน
ใช่สร้างภูมิต้านทานแล้วก็ทำให้เซลล์เขา แข็งแรงยิ่งขึ้นไง
ค่ะ
เขาก็จึงไม่ตายง่ายไงคือตรงนี้ตายมันก็ไม่พูดตรงนั้นตายก็ไม่พูดตรงนั้นกัน แต่นี้ที่ประชาชนเรา ต้องพึ่งตัวเองก็คือหมายความว่า หนึ่งจิตต้องมีสติ พยายาม ตั้งสติให้ได้ในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น รักษาสุขภาพ ทานยาสมุนไพรทานอาหารเป็นยา
ค่ะ
อย่างเช่นว่า รสต้มยำเนี่ย
อ้าว
ใส่รสต้มยำแซ่บๆทานแล้วเหงื่อตกจริงๆจริงๆอย่างเงี้ย
อืม อืม ช่วงนี้ทานบ่อยๆหน่อย
เวลามัน
ค่ะ
เวลามัน จะกลัว
อ่า
นะ อบสมุนไพรช่วยได้ นะ
อืม
ออกกำลังกายพักผ่อนเพียงพอไม่เครียด
ค่ะ อืม
แล้วก็อย่าทิ้งแมสอย่าทิ้งการล้างมือนะ อันนี้โดยเฉพาะรถแท็กซี่พี่น้องเราเนี่ย
อืม
มันคนโดยสารสารพัดใช่ไหม
ค่ะ
แล้วก็มาทิ้งไว้ในรถแท็กซี่คนต่อมาก็มาเก็บ
อืม
เชื้อไวรัสไปต่ออีก
ค่ะ
เมื่อเวลาเราไปโรงพยาบาลใหญ่ๆนี่
สะสมโรค
ที่โอ้โห เราตอนแรกไปเราแข็งแรง
ค่ะ
ออกมาเราอ่อนเพลียป่วย
กลับมาป่วยเลย อืม
นะ
ค่ะ
นี่คือเบื้องต้นเองต้องพึ่งอย่างมีปัญญา
อืม อืม
ไม่ใช่ว่าไปบนบานศาลกล่าวไอ้หวยออกอะไรนี่
นะคะเอาแบบแน่นอนดีกว่าใช่ไหมคะ
ช่วย
ต้องหวังพึ่งตัวเอง
แน่นอน
อืม
อะไรนะ คือความมีสติ
ค่ะ
แล้วก็ ใช้ปัญญามากๆความเป็นมนุษย์
อืม ค่ะ
มันมีมากๆอย่าให้มันกลายเป็นสัตว์ไป
อืม
ฆ่ากันทำลายกันไม่เลือก คนเด็กคนท้องแก่อะไรนี้
ค่ะ
ไปหมดอะเวลา ลบล้างข้ามฟันกันที่หนึ่งอะนะอันนี้คือสิ่งที่มันเป็นสงคราม
อืม
เป็นธรรมชาติอย่างหนึ่งของมนุษย์
ค่ะ
เป็นภัยธรรมชาติที่เกิดจากมนุษย์เอง สั่งสมบาป
อืม
กิเลสมากๆเข้ามันก็ กลายเป็นว่า มองเป็น อะไรก็เป็นมืดไปหมดอะมองไม่เห็นทางสว่างเลย
อืม ค่ะ
นะ ตอนนี้เราต้องช่วยกันภาวนาแล้วก็ ช่วยกันให้กำลังใจกันโดยเฉพาะผู้ป่วยที่อยู่ในบ้านเนี่ย
อืม ค่ะ
บ้านเราพ่อเราแม่เราเนี่ย เวลาแก่มาแล้วเนี่ยมันจะ คิดไม่เหมือนตอนที่เราแต่งงานกันใหม่ๆนะ
อืม
มันจะน้อยใจมันจะคิดโน่นนี่นั่นอะไรไม่เปิด
ค่ะ
แล้วก็กลายเป็นโรคซึมเศร้าไง
อืม
ซึมเศร้าก็อยากตายอ่ะ
อืมเขาไม่มีความหมายใช่ไหมคะ
ทำไง ตายที่ ใช่ แล้ว โลกปัจจุบันนี่ฝากท่านผู้ฟังไว้อันหนึ่งก็คือว่า โรคซึมเศร้ามันกำลังเกิดเยอะนะ
ค่ะ
ไม่ว่าในคนที่ อายุ น้อยหรืออายุมากก็แล้วแต่
อืม
มันเป็นได้ทุกคน
อืม
โอ้โหอันเพราะตอนนี้รุนแรงเป็นเกโตมันมีแต่พวกเนี้ย
ค่ะ
เยอะมากๆคือไม่มันเกิดมาจากสาเหตุอะไรหลวงตาก็บอกไม่ได้นะที่ว่า
อืม
จิตเขาจะตกไง
อืม
พอจิตตกปุ๊บหาทางออกไม่ได้ก็คืออยากฆ่าตัวตาย
อืม คิดในทางลบอยู่ตลอดเวลาใช่ไหมคะ
ทางนั้นที่เขาเนี่ย เรามองที่ภายนอกคนฐานะก็ดีความรู้ก็ดีอะไรก็ดีแต่ว่าไอ้จิตตัวหนึ่ง
อืม ค่ะ
มันหลอกหลอนว่า
อืม
ต้องทำร้ายตัวเอง
ค่ะ
อะไรอย่างนี้เป็นต้น
อืม
ต้องฝากไว้ทีเดียวว่า
เหมือนเขาหาทางออกไม่เจอ
เราต้องฝากสังคมไว้ว่า
ค่ะ
ต้องภาวนาเยอะๆอย่าไปหมกมุ่นอยู่กับ
อืม
ธุรกิจการค้าหมกมุ่นอยู่กับ เรื่องกามเรื่องกิเลสจนกระทั่ง
อืม
มองไม่เห็น หนทางสว่างของชีวิต
ค่ะ
กลายเป็นว่าชีวิตนี่ ขอไปดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยเรื่องไปอย่างนั้นมันไม่จบนะ
อืม อืม
มันจะต้องไปทนทุกข์แล้วมันต้องมาทุกข์ทน
อืมอืม
ในโลกนี้ นับภพนับชาติไม่ได้
ค่ะ
นะ แค่คุณกนิษฐาลองดูดิ ถ้าเกิดว่า ครอบครัวเรานะ น้อยใจหน่อยเดียวเราก็จะรู้สึกโอ้โห
ค่ะ อ๋อใช่
มันเก็บไว้นานเหลือเกิน
อืม
แล้วทีนี้ คนแก่ที่เขาสั่งสมมานานๆเนี่ย
อืม
มันยิ่งเยอะใหญ่
ค่ะ
โรค นี้มันเกิดทั้งจิตใจ
อืม
แล้วก็สมองตัวหนึ่งอัลไซเมอร์อีกอันหนึ่งก็เยอะ
อืม
ตอนนี้ก็เริ่มเจอเยอะแล้ว
ค่ะ
ก็เลยลืมหน้าลืมหลังลืมนู่นลืมนี่ไปกันยกใหญ่
อืม ค่ะก็จะใช้ชีวิตลำบากขึ้น
สุดท้าย ลืมไหม สุดท้ายลืมไปก็ต้องว่าเข้าห้องน้ำทำอะไรไม่เป็นเลยนะ
อืม
อันนี้ก็เป็นอย่างนั้นนะ
ค่ะ นะ
แก้ผ้าแก้เพื่ออะไรไม่เจียไปเลย
โอ้อันนั้นอันตรายเลยนะคะ
นะ อันนี้ต้องระวัง
ค่ะ
คุณกนิษฐาก็ต้องดูแลตัวเองที่ต้องจะไปทั่ว
ยังค่ะหลวงตายังไม่เป็นจะพยายามค่ะเดี๋ยวนี้ก็พยายามใช้สมองเยอะๆนะคะเขาบอกว่า เวลาเราขับรถเนี่ยอย่าใช้เส้นทางเดิมๆพยายามหาเส้นทางใหม่ๆนะคะให้สมองได้คิดนะคะถ้าเราใช้เส้นทางเดิมๆสมองมันไม่ได้คิดนะมันก็ถดถอยลงไป นะคะคือบางครั้งอาจจะแก้โจทย์เล็กๆบางคนเนี่ยชอบใจแต่เครื่องคิดเลขอะนะคะหลวงตานะบางครั้งบอกว่าถ้าเราบวกลบง่ายๆไม่ต้องแบบซับซ้อนก็ลองคิดในใจดูอันนี้ก็ถือว่าเป็นแนวทางนะคะช่วยได้เหมือนกันนะคะ อ่า
ได้ ทุกอย่างมีทางออก
ค่ะ
แต่ว่าเราต้องรู้ไว้ก่อนไง ว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นกับเราและในอนาคตเนี่ย
อืม
อะไรมันจะเกิดขึ้นขึ้นมาตามมาเราคาดการณ์ได้นี่
ค่ะ
อย่างตอนนี้ สิ่งแวดล้อมมันเปลี่ยนไปใช่ไหม
ค่ะ
อ้าวหน้าร้อนฝนตกหนาวขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย
อืม
พอหน้าฝนฝนไม่ตก
<laughs> นะคะก็เดือดร้อนไปทั่วอีกแหละนะคะ
ใช่
อืม
มันเพี้ยนไปหมดเลย
ค่ะ
ในตอนนี้ตัวตาจะบอกเรื่องพลังงานให้ฟัง
ค่ะ
เหตุที่โลกมันเพี้ยนเพราะอะไรวะพลังจิตของคนในโลกมันเพี้ยนไง
อืม ค่ะ
มันจิตเดียวนะ พ่อแม่ลูก ลูกอกตัญญู พ่อแม่ไม่มีคุณธรรม
อืม
องค์กรบริหารเนี่ยไม่มีคุณธรรม มันมีแต่ความโลภโกรธหลงพอไอ้พวกนี้มันจะทำให้พลังงานออกมาเป็นพลังงานลบ พอขึ้นพลังงานลบมันก็ เป็นพลังงานแห่งความร้อนการทำลายล้างต่างๆในสภาพบรรยากาศ ก็เปลี่ยนไปไง
ค่ะ
ต้นไม้ หิมะตกอะไรตอนนี้ไม่ควรจะตกลงเหวอะไรตอนอะไรพวกนี้
อืม
มันจะเพี้ยนไปหมดเลย
ค่ะ
แต่บอกมันเกิดจากใจคนมันเพี้ยนไง
อืม
คนที่ด่าแล้วมันเพี้ยนเลยเอาแค่คนในบ้านเนี่ย อารมณ์ร้อนใส่กันเข้าไปบ้านมันก็ร้อนแล้ว
ใช่ค่ะ นะคะ
ถูกไหม เราสัมผัสได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
พอวิธีทำงานด้านที่ทำงาน มันไม่กินเส้นกันร้อนละ
เห็นหน้าก็เคืองแล้วนะคะยังไม่ทันจะพูดเลย
นั่นแหละนะ
อา
ใช่ไหมนั่นแหละคือพลังลบไป
อืม
พอพลังลบของมนุษย์มันเกิดขึ้นเยอะ
ค่ะ
มันก็กลายเป็นพลังที่มาทำลายล้างโลกไง
อืม
อันนี้มันไม่ได้เกี่ยวเรื่องไสยศาสตร์นะ
ค่ะ
มันวิทยาศาสตร์ล้วนๆมันคดีมันสามารถคาดการณ์ได้
อืม ค่ะ
ประเมินสถานการณ์ต่างๆได้ทีนี้เราพอเรารู้แล้วใช่ไหม สมมติว่าตอนนี้ เราต้องเจอกับไมคอนบ้างเจอกับเศรษฐกิจบ้าง
อืมค่ะ
เจอกับ เราก็ต้องช่วยกันเอา คนที่มีฐานะ เอาก็มาแชร์อย่าไปเก็บไว้ตังค์อ่ะ
อา
เอาไปลงหลุมไปเผาในเมรุไม่ได้หรอก
ค่ะ
นะไม่ได้ไปแล้วแต่เราได้แน่นอน
อืม
เราเอามาจ่ายตอนเนี้ยจ่ายเลี้ยงดูคนในประเทศเราเพื่อนเรา พี่น้องที่ยากจนคนแค้นอะไรเนี่ยเขาลำบากเนี่ย
ค่ะ
เขาซื้ออยู่ซื้อยา ซื้ออาหารการกินซื้อผ้าซื้อนุ่งห่ม ที่อยู่อาศัยเขา แบ่งปันให้เขาไป
อืม
เราก็ยังมีความสุขเราได้เห็นคนอื่นก็มีความสุข
ค่ะ
ถูกต้องไหม
ถูกค่ะ
ไอ้ตอนเราตายไปเงินทองคนอื่นเขาก็ว่า ลุม ไปย่ำหมดละ
อืม ค่ะ
ปลูกไปกินหมดละปลูกคือ
อืม
ญาติพี่น้องลูกหลานญาติมิตร
ค่ะ
เราบอกแบ่งกันเรื่องทรัพย์สินมรดก
อืม
ที่ไร่ที่นาอะไรอย่างเงี้ย
อืม นะคะก็เป็นทุกข์กัน
ได้ไม่มีประโยชน์นะ
นะคะ
ไม่มีประโยชน์ คุณพินิจฐานมีแสนล้าน คุณก็จะนอนไม่หลับคุณห่วงแสนล้านเลย
กลัวแสนล้านหาย <laughs>
เข้าใจไหม
แสนล้านหาย นะคะก็เป็นทุกข์อีกเหมือนกันนะคะ
ทุกข์ไหนยิ่งทุกข์ใหญ่ทุกข์มีบาทยิ่งทุกข์แค่บาทเดียว
ค่ะ
มีแสนล้านทุกข์แสนล้านทุกข์แสนล้าน
แต่บางคนก็ยอมนะคะหลวงตามีแสนล้านยอมทุกข์แสนล้าน นะคะ ไม่เป็นไรนะคะเอาเป็นว่าถ้าเกิดเราพอมีแบ่งปันได้แบ่งปันเถอะค่ะมันเป็นความสุขทางใจ นะคะความสุขแบบนี้เนี่ยนะคะถ้ามันต้องทำเองอะว่าง่ายๆคนอื่นทำให้ไม่ได้นะคะแล้วเรื่องของการให้เนี่ยแหละมันช่วยได้เยอะเลยทีเดียวนะคะ ได้ค่ะหลวงตาค่ะหมดเวลาแล้วค่ะหลวงตาคะนะคะสัปดาห์หน้า
เวลามันเร็วใช่ไหม
เวลาผ่านไปเร็วค่ะนะคะ
เร็วมาก
ได้ค่ะวันนี้กราบนมัสการขอบพระคุณหลวงตาไว้เพียงเท่านี้นะคะ
ได้ สาธุสาธุนะ
ค่ะหลวงตาประพลพัฒน์จิรัตโม เจ้าวัดคำประมงจังหวัดสกลนครค่ะ